ทุกคนอาจจะสงสัยนะว่าทำไมผมถึงไม่ใส่ชุดเกราะแห่งวิญญาณนะครับ ใช่เนี่ย โอเคครับสวัสดีครับท่านผู้ชมในวันนี้นะ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Hybrid Animal อีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับ ผมก็ได้เมื่อวันที่วันพุธ วันพุธก่อนหรือว่าวันที่ 7 พฤศจิกายน 2567 เนี่ย ได้มีการอัปเกม Hybrid Animal ได้มีการอัปเดตขึ้นนะ ซึ่งจากที่เห็นนะท่านผู้ชมก็คงได้เห็นอัปเดตนี้แล้วแหละ นะซึ่งเป็นการอัปเดตพวกชุดเกราะหมวกใหม่เพิ่ม แบบการแบบว่าบวกเพิ่มเปลี่ยนการแปลของอาวุธ การแปลความอธิบายของอาวุธเหรอมั้งผมไม่ได้เจอเหมือนกันนะครับ ซึ่งถ้าท่านผู้ชมเข้าเกมนะ มันจะมีบอกให้อัปเดตอยู่ท่านผู้ชมก็กดดาวน์โหลดบลาแล้วท่านผู้ชมก็จะเข้าเกมแบบนี้นะ ซึ่งเรามาดูกันดีกว่าว่าหมวกใหม่ชุดเกราะแบบวาดใหม่ มันจะเป็นแบบไหนนะครับก่อนอื่นนะ สิ่งที่เรารู้ๆกันเลยนะครับ เราต้องหาเอ็นวิวก่อนแต่ผมจะดูตัวครับก่อนว่ามีอะไรมาไปมั่งเพราะว่าจะให้ผมไปดูคำที่อธิบายว่ามีอะไรใหม่บ้างมันก็มีแค่ชุดเกราะใหม่อะไรแบบนี้แหละ ที่ต้องกดไปให้สุดเลยฮะ มันแค่มีห้องบันไดชั้นบนนะ มันไม่มีอะไรใหม่นะ มาดูเอ็นวิวกันดีกว่า ซึ่ง ชุดเกราะนะครับ ก็รู้สึกว่าเหมือนเดิมยกเว้นไอ้นี่นะที่ว่าไม่เหมือนเดิมและไอ้พวก3เนี่ย3 4เนี่ยยังเหมือนเดิมนะแต่ว่าไอ้2เนี่ยดูเหมือนว่าจะไม่เหมือนเดิมนะเหมือนเขาจะอัปเกรดใหม่นะครับ นี่หมวกใหม่ฮะหมวก โลหะกองทัพนะหมวกเหล็กเสริมที่มีความทนทานสูงนะครับ คือว่าน่าจะสูงกว่าหมวก อันนี้นะครับ ซึ่ง อันนี้บวก2อันนี้บวก3ฮะ อันนี้ฮะหมวกเหล็กไทเทเนียมกองทัพนะหมวกกันน็อก น้ำหนักเบาสำหรับผู้กล้าในสนามรบ โอเค นะครับนี่โอ้ my god หมวกปีกไทเทเนียม เอ๊ะเดี๋ยว อ่านยังไงครับผมสายตาเสียอยู่ซะด้วยแล้วเป็นตัวเล็กขนาดนี้ใครจะไปอ่านออก หมวกไทเทเนียมทันสมัยออกแบบสำหรับการต่อสู้ที่คล่องแคล่วโอเค หมวกเกราะทองฮะ นี่โอ้โหหมวกกันน็อก สกุลโชกุนทองคำฮะ หมวกทองคำ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ทองคำเหรอ เดี๋ยวที่จริงมันจะไม่มีทองคำนะท่านผู้ชม เฮ้ยแร่เขียวก็มี ที่จริงถ้าท่านผู้ชมดูคลิปของผมมานะ คือมันจะมีไอ้เสียพวกน้ำเงินพวกเนี้ย แล้วมันก็จะจบหลักสูตร Anvil เลยนะ แต่นี่มีทอง มีสีแร่สีเขียว โอ้ my god เกินไป แร่สีเขียวเนี่ยคือมีอะไรแต่ว่า มันเล่นสีเขียวมันมีอะแต่ว่ามันมีแต่อาวุธไงมันไม่มีชุดเกราะฮะทองเดี๋ยวไม่มีนะที่จริงอะทองไม่มีปะหรือผมคิดผิด ทองมันไม่มีได้ไหมอะชุดเกราะเนี่ย ชุดเกราะทองไม่มีจำได้ชุดเกราะทองมันไม่มีแต่อาวุธมันมีใช่ไหม งานที่มีพลังมีดทองคำ มีดสีทอง ใบมีดสีทอง ยังไงอ่ะ ช่างมันฮะบางทีผมอาจจะ คิดผิดไปก็ได้หมวกทองคำที่เปล่งประกาย แสดงถึงพลังแห่ง ขุนศึกโบราณ มาทำไมไอ้โฆษณา <coughs> หมวกเหล็กยูเรเนียม หนาแน่นแผ่พลังงานน่ากลัวนะครับแล้วก็ชุดเกราะกัมมันตรังสีมั้ง เกาะกัมมันตภาพรังสีต้องอ่านแบบนี้ที่เต็มไปด้วยพลังงานที่ทำลายล้าง แต่มันก็กากอยู่นะโอ้โหนี่อ่านยากนะหมวกเหล็กยูเรเนียมหนักหน่วงแข็งแกร่งและน่าเกรงขาม และวุฒิต่อไปครับจบหลักสูตรฮะ ไปดูกันบ้างดีกว่าว่า เตาหลอมของเรามีอะไรใหม่บ้างฮะอาวุธดูถ้าแบบว่ามันยังจะเหมือนเดิมนะ ดูสิดีเทลของการว่าอาวุธยังเหมือนเดิมนะ นี่เดี๋ยวเรื่องเลเวลค่อยไปฟาร์มใหม่ฮะมาดูก่อนว่ามีอะไรอัปเดตบ้าง ส่วนในเรื่องของการขายของ NPC หมู่บ้านยังเหมือนเดิมนะแค่เพิ่มเติมแค่ว่าชุดเกราะใหม่แล้วก็เพิ่มชุดเกราะใหม่นี่ หมวกยักษ์แมกมาหมวกเหล็ก อะไรนะหมวกเหล็กซุ่มลาวาบลาอ่านไม่ออกฮะอ่านได้นิดนึง หมวกกันแกร่งแมกมานะฮะหมวกเหล็กเปล่งแสงด้วยบารมีที่น่ากลัวนะอ่านออกได้ไงไม่รู้ผมเผื่ออ่านได้ออก หมวกน้ำแข็งอันตรายหมวกเหล็กแห่งน้ำแข็งแผ่พลังอันตรายเยือกเย็นเย็นเยือก ฮะเนี่ยหมวกน้ำแข็งโซลาริส หมวกเหล็กน้ำแข็ง คล้ายมงกุฎส่องแสงเย็นและเยือก และงดงาม ส่องแสงและเยือกนี่คือผมว่า เวลามีใครมาตีเราใช่ไหมมันจะแช่แข็งนะมั้ง หมวก เหล็กแห่งอาทิตย์ แห่งอาทิตย์ทมินสมินอะไรอ่านไม่ออก หมวกเหล็กน่ากลัวมีสไตล์เหมือนดวงอาทิตย์ โอเคถึงไหนแล้วหมวกเหล็กน่ากลัวมีสไตล์เหมือนดวงอาทิตย์ มืดเหมาะสำหรับ ทายาทใช่ไหม อ่านไม่ทันนะโคตรมีอะไรมาขัดขวางเยอะมากอ่ะ เหมาะกับทายาทอะไรไม่รู้ ทรราชไม่รู้โอเค เอ้ย หมวกกะโหลกมืด หมวกเหล็กน่าสะพรึงกลัวรูปทรงเหมือนกะโหลกศีรษะอันชั่วร้ายโอเค หมวกกันน็อกความเร็วนะอันนี้เราก็มีเรียนนะครับ ทำให้คุณวิ่งเร็วไม่ให้การป้องกันอันนี้คือก็อัปเกรดเขาอัปเดตกันเป็นภาษาใหม่นะที่จริงผมยังจำได้อยู่นะอ่านว่ายังไง อัน หมวกวิงถ้าจำไม่ผิดมันจะหัวมันเขียนว่าหมวกวิง ทำให้คุณวิ่งสปีดมั้ง ไม่ให้การคุ้มครองมันจะเขียนว่าแบบนี้นะจำได้ไม่เคยลืมนะแต่อันนี้เขาอัปเกรดอัปเดตแล้ว หมวกกะโหลกโบราณหมวกกะโหลกรูปเดี๋ยวลูกหน้าขนลุกสะท้อน ความเงียบของพันปี เป็นพันพันปีใช่ไหม ชุดเกราะอะไรยังมีอยู่นะครับหมวกโบราณลี้ลับหมวกเหล็กเวทมนต์ ที่เต็มไปด้วยพลังที่ถูกลืม นะครับส่วนไอ้พวกวิญญาณเนี่ยจะไม่มีหมวกเสริมนะมันจะมีแค่หมวกใบเดียวเลยนะครับซึ่งก็มือหมวกเนี่ยแหละ นะครับวิญญาณเอลดิส หมวกเหล็ก หมวกเกราะวิญญาณที่ระยิบระยับ ระหว่างมิติแค่นี้ เกราะวิญญาณ แผ่นเกราะ อีเทอเรียม สลับระหว่างโลกนี้และโลกหน้านะครับคือเขาเป็นวิญญาณไงวิญญาณเวลาเราตายแล้วก็ต้องไปโลกหน้าเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ <laughs> โอเค ซึ่งอาวุธที่ดีที่สุดก็คงจะเป็นหอกวิญญาณเนี่ยซึ่ง หอกเอเธอร์เรียกร้องหลัง อ๋อคือมันคำอธิบายเหมือนเดิมเลยนะแต่แค่ตัวเล็กลงฮะคือมันจะส่ง monster ไปเอเธอร์แหละ โอเค ในส่วนของตัวเรียกบอสยันดีเนี่ยคือผมน่าจะไม่ทำหรอกมั้งนะเพราะว่า คือไม่มีเวลาแบบนั้นนะคือผมคิดซีรีส์ใหม่ได้แล้วคือจะเป็น Plants vs Zombies แล้วกันนะเพราะตอนนี้นะผมไม่มีเกมอะไรเลยตอนนี้ คือว่าจะพาท่านผู้ชมเด็กไปด้วยกันฮะ เกมโคตรเก่า แต่ไม่เป็นไรฮะ Plants vs Zombies 2อาจจะมาก็ได้อย่าลืมแต่ตอนนี้นะครับ ชุดเกราะเรานะครับโอ้โหฮะ เลเวลต้อง100ขึ้นไปนะครับซึ่งเราไม่มีชุดเกราะอะไรเลยแต่ไม่เป็นไรฮะ เราสู้ตายเราจัดการได้แน่นอนฮะ นี่ผมจัดการ จัดการ แล้วก็จัดการเรียบร้อยฮะ ไปแล้วหนึ่ง บวก2นะครับ ซึ่งยัง 88 อยู่เลยอ่ะ ประตูเอ้ย อันนี้ไม่เอาฮะ ปึ๊บฟึม ตี ตี มองไม่มีชุดเกราะเลยครับ ขอฆ่าพี่เพื่อเอาชุดเกราะได้ไหมครับ อ่ะ เขาไม่ตอบช่างมาแล้วกัน ตีไปเรื่อยๆฮะ ตีไปเรื่อยๆ ได้แค่หนึ่งเอง โห น้อยใจ ผมน้อยใจเนี่ย แล้วมันให้มาทำไมไว้นิดนึงเนี่ย ยื้อไว้เหรอ ยื้อไม่ได้หรอกเพื่อน ว่ายังไงนะก็จะต้องกลายเป็นเลเวลของเราอยู่ดีแหละ ปึ๊บ Speed now Speed now ไม่รู้ผมเอาแล้วกัน ปัง โอเค ผมต้องไปบอกเพื่อนบ้างแล้วอะวันแรกว่าเกมนี้มีอัปเดต ไม่ใช่ยังครั้งใหญ่ แต่ก็เกือบใหญ่อะนะ ตีไปเรื่อยๆฮะ อ่าฮะ ตอนนี้เรามีอาวุธอยู่ จัดการ อย่าหยุด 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 แล้วโฆษณาก็มาไวมาก โอเค ได้ชุดเกราะแมกมา ไม่ต้องการครับ ไม่ต้องการ ใช้เครื่องมือ ใช้อะไรไม่ได้เลย ใช้กับอะไรไม่ได้เลย ทิ้งไปเลย ผมต้องวับกลับแล้วแหละ ปึ๊บ อย่าเพิ่งพลาด อย่าเพิ่งพลาด เราต้องสู้ต่อไป ปึ๊บ โอ้ยยัง95อยู่เลย โอ้ my god นั่นแหละ จัดการไป ใส่เข้าไป โอเค ส่งไปต่างโลกครับ นั่นแหละ เรียบร้อย 5-1ขอบคุณครับ ผมไม่มีน้ำยาวิ่งเร็วแล้ว ใครก็ได้ช่วยผมด้วย นี่เนี่ย นี่เนี่ย ตอนนี้ผมรู้สึกเชื่องช้ามากตอนนี้ 114ใช่ไหมจะไม่ผิด ถ้าจะไม่ผิด114โอเค กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมก็เลเวล108แล้วนะหลังจากที่ฟาร์มมาแป๊บเดียวนะครับ อีกแค่นิดเดียวเอาไปถึงเลเวล109แล้วไหมอ่ะ พูดผิดฮะ โอเค ปึ๊บโอเค111แล้ว ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ปั๊บ ปิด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  โอเค จัดการไป ปึ๊บปึ๊บ นั่นแหละ รออีก โอเค มาต่อ ตอนนี้ผมสามารถใส่หมวกได้แล้วนะครับ แต่ตอนนี้ต้องการอีก26ต้องการ126ซึ่งตอนนี้ผม124 114เท่ากับว่าผมต้องอัปเกรดอีกทั้งหมด2ครั้งนะ ต้อง level up อีก2ครั้ง ถึงผมจะสามารถ ใส่ชุดใส่ เสื้อได้ เย่ ซึ่งผมจะใส่หมวกก่อนไหมท่านผู้ชมถาม คำตอบคือไม่ อุ้ยเงิน นี่เด็กไปต่อ ส่งไปโลกหน้าเนี่ยได้เร็วน้อยนะว่าไหม ผมว่าได้เร็วน้อยแฮะ ชึบ ชึบ เป็นเวอร์ชันซอมบี้เนี่ยมันดูบอกว่าผมต้องเอาอันหนึ่งก่อนใช่ไหม ด่านหนึ่งก่อน มันจะได้ไป ที่สวยๆ โอเค โอเค ดูซิว่าผมสามารถอัปเกรดอะไรได้บ้าง อัปเกรดไม่ได้นะตอนนี้ จัดการไป โอเค อัปเกรด อัปเกรด อัปเกรดไฮโอ อีกครั้งเดียว อีกเร็วอัพอีกครั้งเดียว เร็วเข้า เร็วเข้า ปึ๊บปึ๊บ จัดการ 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 ตาสว่าง ไปลุก ไปริมลุก นั่นแหละ จัดหนักครับ มาอีกตัวหนึ่งมา ไม่ได้ใส่ชุดเกราะทีไม่ได้ใส่ชุดเกราะสักนิดนึงจะไปเรียกเขาทำไมเนี่ย เวรกรรมแล้วไงเวรกรรมแล้วไงเวรกรรมแล้วเวรกรรมแล้วโอเครอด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 ไหมรอดไหม รอดไหมรอดไหมเอ้า ไม่ได้ใส่ละเมื่อกี้ เฮ้ยอย่าเพิ่งพลาดอย่าเพิ่งพลาด เหรียญตกแล้วเพื่อนขอบคุณที่ให้เหรียญเรา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอีกนิดเดียว ไม่เป็นไรฮะ เหลือเฟือ เพราะว่าเราย้อนกลับมาแล้วสู้ตัวนี้แล้วเราก็เสร็จแล้วฮะ กับการฟาร์มอันแสนไม่ยาวนานฮะ ฟาร์มแป๊บเดียว ไม่ถึง20 นาทีสัก <gasps> เกือบตายเมื่อกี้ขอบคุณนะที่ส่งไปโลกหน้า ชึม ทีนี้แหละ เราก็ได้ละอันนี้ต้องโอ้โหต้องใช้10 ถึง 10เลยหนู อันนี้ก็ใส่ปึ้ม ปึ้มไปดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงฮะ โอ้ เปล่งประกายมากฮะท่านผู้ชม แล้วผมก็ตัวกลับมาตัวใหญ่ใช่ไหมเนี่ย ใช่ฮะตัวใหญ่ขึ้น โอเค นี่คืออัปเดตทั้งหมดนะสำหรับ Hybrid Animal นะครับใครชอบกันบ้างนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ เย้สู้สู้ต่อไป คือมันไม่มีอะไรให้ทำแล้วใช่ไหมเนี่ยคือผมทำชุดเกราะนี้ได้แล้วคือมันไม่มีอะไรทำแล้วใช่ไหม ดูเหมือนว่าเหมือนที่ผมต้องสู้บอสก่อนถึงจะจบเกมนี้ได้นะแต่ว่าผมไม่สู้แล้วกันฮะ ของมาดูจะหายากนิดหน่อยฮะ รู้สึก ตีทีคือตุย